ก็ตามมา
เฮ้ย
โอ้โห
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ชวนใครกูไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ย บอกเขานู่น
เอ้าไม่รู้เขาบอกอยากได้ตังค์ก็ตามมา
ไอ้นี่มั่วบ้านงานเนี้ย
เดี๋ยวนี้เขาอ่อยกันด้วยตังค์จ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนี้สวยนะครับ
ใครจะไปรู้ล่ะขอบคุณนะครับขอบคุณ
บ้านงาน
อ้า ว
เอาใครตะป๊อกใครเอาใคร
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนไม่เอาพ่อกู พักนี้พ่อกูทำอะไรขวางหูขวางตากูไปหมด
สักวันเถอะเว้ย
ทำไมอ่ะ
กูจะต้องต่อยกับพ่อมึงให้ได้เลย ปีเนี้ยจะตั้งเป้ากูตั้งเป้าไว้แล้ว
จะรอ มึงจะจะรอสักวันทำไมเอาสักวันนี้ก่อนเลยก็ได้
รอให้มันเหลืออดจริงๆก่อน
นี่ครับ
เฮ้ยมึงช่วยประกาศหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ว่า
บอกคนดูที่อยู่หน้าห้องน้ำให้ไปนั่งที่อื่นได้ไหม
คุณ
ทำไมล่ะ
ครับ คุณเอฟซี
ลิเกไม่กล้าเดินไปขี้
คุณจะไป ซี บี เอส นะครับ
จริง
หายใครจะเดินไปขี้ไปเที่ยวต้องผ่านคนมึงดูสิ
ถ้ากูไม่กล้าเดินไปขี้เลย
ออกมายืนหน้าไปที่
มึงอย่าเข้านานสิ
กูไม่
เอาบวชขี้มันจะรู้เวลาไหมล่ะ
ถ้าเข้าน้ำปุ๊บเราหายไอ้เกคนนี้ขี้อีกอ่ะ
เพราะเผลอเนี่ยนะห้องที่ปิดเราไม่กล้าออกมาดูลิเกแล้ว
คนปวดท้องขี้จะมาขี้ใช้เวลาเดียวกับเยี่ยวได้ไง
เออ
สมมุติถ้าเข้าใช่ไหม
ใช่
อืม
มีวิธีแบบไม่อายแน่นอน
ยังไง
ไง
ลิเกเลิกค่อยออก
โห
เลยฉากตัว แต่ว่ามันมีวิธีเก็บเสียงอยู่
อะไรอ่ะ
อ่า
รอทำไง
ยังไงวะ
ถ้ากลัวคนข้างนอกได้ยินหรือห้องข้างๆได้ยินน่ะ
เออ
ตอนที่เรามันมีวิธีเก็บเสียงแล้วก็
ไอ้เบน เข้าไปขี้หรือไปฆาตกรรมตัวเองเนี่ย
แต่คนข้างนอกก็ตกใจก็เป็นห่วงกันหมดเออ
เออ
เก็บเสียงยังไง
เก็บเสียงตดไง
อ๋อ
แต่ก็จบ
อะไรอ่ะอะไร
อะไรมาผ่านไปอะไรไม่ยังอ่ะ
อะไรแบบ
พูดอะไร
คืออะไร